มาแล้วไปครับพระองค์
ขอถวายบังคม เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ถอยบังคมพระยาค่ะองค์เดียวหัว
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าทั้งหลายเถิด นี่บ่ที่ขึ้นชายใจกล้าทั้งหลายนั่นน่ะ
แม่นแหละไปครับพระองค์
พ่อหนุ่ม เจ้าทราบข่าวทราบข่าวดีแล้วเป็นบ่
ทราบข่าวแล้วพะยะค่ะ
โอ้ยหนัว พูดกันเลยสิบ่ได้เว้าดิ ทราบไปอย่างนี้แหละพระเจ้าค่ะตามที่ติดป้ายประกาศขันผู้ใดปราบแขกในครั้งนี้ได้สิได้รับรางวัลใหญ่ เก้ากระหม่อมก็เลยคันอาสาว่าจะมาปราบแขกพระเจ้าค่ะแล้วก็เตรียมของทุกสิ่งทุกอย่างเหรอพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพาจาไม่พ้นเก้าเก้ากระหม่อมเห็นแขและเก้ากระหม่อมอดไม่ได้แล้วพะยะค่ะ
เจ้าสิปราบเป็นบ่
ให้หม่อมฉันที่ทุลากลับบ้าน
เสด็จพี่ เฮ้ยจังไหนกันล่ะเสด็จพี่
ก็เป็นจังสันละจันทา
ไปไอ้สุดใจ เอาสองคน
จะได้ผลบ่ล่ะนุ่มเทพ
ก็ไปซอยกันปราบแขกดีกว่าปะ
ไปยังไงแขตัวใหญ่ปานนั้นมึงไม่อยากแขข้าพ้องไปตี
ขันอายญาตินะ อายกระถาอยู่หมู่นี้ก็ได้ แต่ข้าเหมือนน่ะ สิลงไปปราบแขกเองก็ได้
ไปรถมึงคนเดียว เก่งหลาย
สาธุเรื่องแต่กุมภาอย่างใหญ่ ในตอนนี้ ตัวท่านก็ได้สร้างบาปสร้างเวรมาหลายแล้ว เมื่อนี้ ผู้ขาขอจับท่าน ขอให้ท่าน จะได้มีบาปมีเวรต่อผู้ขาอีกเด้อ สาธุ
วินเลย มักขเหมือนน่ะมันเป็นบ้ากันสาเหตุ
มันเป็นบ้าตัว
ซาดก็เกี่ยมกันละหัวมันคงตายอยู่บ่อน้ำเขานี่แน่นอนเว้ย มึงคอยดูนะ กูจะทีมันใส่ปากแกมึงเว้ย
พี่น้องเอ้ยในตอนนั้นเพราะแต่มือดีดน้ำสะเทือนว่างไปห่อ กลุ่มผ้าโตโหดหายทะยานขึ้นดีดหาง ในตอนนั้น คำเหมือนเตรียมหนังคองยืนมองอยู่ริมฝั่ง แต่ว่า
เฮ้ยมึงว่าญาติแขก
สุดใจตีทีมนอกไว้สิให้จุบังหนังก็เลยไปคล้องกลุ่มผ้าได้ละแกขึ้นฟังใดก็เลยห่าวซืนซ้อมซะแล้วพี่น้อง
เฮ้ย
จับได้แล้วจับได้แล้วคำเหมือนจับได้แล้ว
โอ้ย จะเป็นจับไงป่ะนี่กูจับตั้งที่แรกแล้วก็แล้ว มันคือ
มากู
เห็นว่าพระเจ้าค่ะก้าวกระหม่อมนี่จับแก่ด้วยมือเปล่าพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่เจ้าค่ะ คนที่ปราบแขกว่าไม่ใช่คนนี้เจ้าค่ะใช่คนนั้นที่กล้าหาญปราบแขกตัวนั้นต่างหากเจ้าค่ะเสด็จพี่
เป็นความจริงอีหรือบ่จันทา
เป็นความจริงเจ้าค่ะ
มันบ่เป็นจังสันพระเจ้าค่ะคือจังสี่เดี๋ยวพระเจ้าค่ะก้าวกระหม่อมนี่ไปเหตุงานอยู่ใจไปจับอยู่ใจไปปราบอยู่ใจก็เหตุงานกันเป็นทีมผู้นึงเป็นผู้น้องไปกองผู้นึงเป็นผู้ให้จังหวะนะนะพระเจ้าค่ะ
กันเป็นทีม
ถูกแล้วถูก
ไอแบ่งกันเด้อ
เอา
ของกู เอา
จวดจวดเป็นหมาฝรั่ง
จันยานี่อยากให้ชายทั้งสอง พำนักในนครของจันยาจากสองสามมือสิได้บอ
คือสิบ่ได้ดอกพะยะค่ะ เพราะว่าเก่ากับหม่อมนี่ได้รับปากพ่อกับแม่ไว้แล้ว ว่าสิเฝ้าออกมาเหตุการณ์เหตุงาน และสิเฝ้ากลับบ้านพะยะค่ะ
จักสองสามมือกับบ่ได้บ่พ่อหนุ่ม
คือจังสีหรอวะเจ้าค่ะ คำเหมือนน่ะมันเป็นลูกเมียน้อย หากไปมาผิดเวลาจะต้องถูกลงโทษพระเจ้าค่ะ
อาชายหนุ่มขา แม่นุ่มจะบอกนะคะ มันบ่ได้เกี่ยวขึ้นอยู่กับว่าว่าผู้ใดเป็นลูกแม่น้อยผู้ใดเป็นลูกแม่ใหญ่มันขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดเป็นผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นความตะกตัญญูมากกว่าผู้ที่ผู้ชาย
หุบปากไปเลยมึงน่ะ
ไว้หาง